ชี้เป้าฟุตบอลครับ ผลงานนี่มันต่างกันระหว่างหน้ามือกับหลังมือเลยนะครับ RB ไลป์ซิกผลงานไม่ค่อยดีเกมรับเสียง่าย นะครับแต่เกมรุกยังไว้ใจได้นะครับเมื่อเจอกับเรอัลมาดริดในการที่ไม่มีจูด เบลลิงแฮมแล้วผมว่ามาดริดเน้นประคอง นะครับเน้นประคองตัวไม่ได้หวังว่าจะมากดเพื่อเอาชนะก่อนแล้วก็ไป ชนะในซานติอาโกเบร์นาบิวอีกไม่น่าจะใช่นะครับผมว่าคู่นี้ มาดริดน่าจะระวังตัวแจแล้วไลป์ซิกรู้ดีครับว่าการไปเยือนเบอร์นาบิวมันน่ากลัวขนาดไหนถ้าจะทำให้ดีคงต้องทำให้ดีนัดนี้ แล้วเขามีโอกาสเนื่องจากว่าปอปาตะกลมมันคือฟุตบอล3หน้า นะครับสูสีออกได้หมดเลยนะครับแล้วผมมองว่าไลป์ซิกวันนี้จะไม่แพ้เรอัลมาดริดในบ้านของตัวเองชี้ไปที่ RB ไลป์ซิกใน Red Bull Arena ครับ โครงการต่างๆผมจะว่าไม่ในครอบครัวเลยครับนะชอบจัดการสวนนะครับรอแตกด้วยกันเหมือนเดิมครับถ้าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันที่ 12 ติดต่อกันกับ RB ไลป์ซิกครับ